สวัสดีครับ รุ่งสางของวันจันทร์นะครับพี่น้องวันนี้วันที่ 6 มกราคม อัปเดตอากาศประจำวันกันครับ จากแบบจำลองพื้นกระแสลมใกล้ผิวพื้นนะครับพี่น้องพัดระยะไม่เกิน 1 กิโลเมตรหรือ 750 เมตรเนี่ยครับ พี่น้องมองด้านบนก่อนเราก็จะเห็นแนวไอโซบาร์ยังคงขยับลงมานะครับ นั่นก็คือการแผ่ลงมาของความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็น แต่วันนี้กำลังจะลดลงกว่าเมื่อวานนะครับพี่น้องก็ดูง่ายๆจากเส้นทึบเส้นหนาว 1020 เฮกโตปาสคาลนะครับ 1020 วันนี้ไม่ได้เข้ามาในพื้นที่ประเทศไทยของเราหรือบ้านเราเห็นไหมครับ ส่งผลให้ speed หรือความเร็วของกระแสลมที่พัดมานะฮะมาตามหลังมวลอากาศเย็นมานั้นลด speed ลงครับลมมรสุมความเร็วก็ลดลงไป เช่นกันนะฮะเหลือพัดด้วยกำลังปานกลางนะฮะก็จะออกเป็นสีเขียวๆจากพื้นสเกลออกเหลืองนิดๆนะฮะนั่นก็คือกำลังปานกลางขึ้น ดังนั้นวันนี้ลมกระโชกก็ลดลงไปก็จะไม่มีนะครับ แต่ทิศทางการดันของกระแสลมที่เข้ามาปกคลุมในพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนนั้นในวันนี้ยังคงเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับพี่น้องเห็นไหมครับ เหลือความเย็นไหลข้ามเส้นไอโซบาร์เข้ามาในพื้นที่อยู่นะฮะ แม้ว่าเราจะเห็นมวลอากาศเย็นส่วนหนึ่งทางด้านขวามือยังคงเอียงเล่นน้ำทะเลอยู่นะครับกระเด็นลงทะเลนะครับซึ่งแนวการพัดของลมมรสุมก็น่าจะเป็นลมตะวันออกหอบความชื้นผ่านทะเลเข้ามาบ้านเรามากขึ้นใช่ไหมครับ แต่วันนี้ก็ยังคงมีแต่ลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับพี่น้องนั่นก็เป็นเพราะว่าพี่น้องมองพื้นที่ทางด้านล่างฮะด้านล่างด้านซ้ายมือบริเวณทะเลอันดามันเหนือหัวเกาะสุมาตราอินโดนีเซียนะฮะอินโดนีเซียก็จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำเกิดขึ้นนะฮะหมุนทวนเข็มนาฬิกาอยู่เห็นไหมครับ เขาก็จะช่วยเหนี่ยวนำลมมรสุมนะให้วิ่งผ่านบ้านเราเป็นสะพายแล่งนะฮะวิ่งผ่านไทยเป็นทิศตะวันออกเฉียงเหนือตามลูกศรสีแดง และประกอบกับทางด้านขวามือล่างของพี่น้องนะครับบริเวณเกาะบอร์เนียวประเทศมาเลเซียนะฮะทะเลจีนใต้ตอนล่างก็ยังคงมีหย่อมโลนะฮะหย่อมความกดอากาศต่ำลูกเดิมนะฮะเขาขยับขึ้นเกาะบอร์เนียวอีกลูกหนึ่งนะครับ คอยดึงลมตะวันออกเข้าหานะครับ ก็ไม่ได้พัดพานำความชื้นเข้าพื้นที่บ้านเรานั่นเองครับสายลมมันก็ไป อยู่ตรงนั้นนะฮะ ในขณะที่ภาพถัดไปก็เป็นแนวการพัดพาหรือความเคลื่อนไหวของลมคู่ขนานนะครับก็ยังกระแสลมระดับบนในวันนี้นะครับ ดูนะครับพี่น้องพื้นที่ประเทศไทยในวันนี้ยังคงถูกปกคลุมนะครับ ด้วยลมระดับบนนะฮะที่พัดเป็นคลื่นกระแสลมตะวันตกนะฮะโดยเขาพัดหมุนขวาตามเข็มนาฬิกาเป็นบริเวณความกดอากาศสูงหรือแอนตี้ไซโคลน ก็มีศูนย์กลางวันนี้ปกคลุมมาเลยครับปกคลุมบ้านเราทางตอนบนเลยครับ ก็จะกักอากาศแห้งจมอมเย็นไว้นะฮะไม่ให้ระเหยออกไปนะฮะทิศทางก็ตามลูกศรสีเหลืองนะฮะ ดังนั้นในวันนี้นะครับพี่น้องแม้การเคลื่อนของมวลอากาศเย็นหรือความกดอากาศสูงนะครับจะไม่ลงลึกไม่ลงแรงเหมือนกับเมื่อวานนะฮะแต่พี่น้องมองกระแสลมระดับล่างหรือลมมรสุมวันนี้ยังคงพัดเป็นทิศตะวันออกเฉียงเหนือไหลข้ามแนวไอโซบาร์นะฮะ ไอโซบาร์มันก็เป็นไอโซบาร์ที่เกณฑ์เป็นเกณฑ์ความกดอากาศสูงนะฮะซึ่งมีความเย็นอยู่ฮะ เขาก็จะดันความเย็นเข็นความหนาวเข้าสู่พื้นที่ประเทศของเราหรือบ้านเราแบบ ตรงๆนะฮะแม้ว่าจะอ่อนไปหน่อยนะฮะประกอบกับในวันนี้ทางตอนบนมีศูนย์กลางแอนตี้ไซโคลนหรือบริเวณความกดอากาศสูงปกคลุมนะครับพี่น้อง ก็อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับเขาก็จะช่วยกักนะฮะกักขังพร้อมผลักดันอากาศเย็นนะฮะเอาไว้นะฮะส่งผลให้อุณหภูมิโดยทั่วไปวันนี้ในพื้นที่ภาคเหนืออีสานกลางตะวันออก และภาคใต้ตอนบนวันนี้จะลดลงอีกนะครับพี่น้องลดลงอีกนะแม้ว่าลมหนาวลงมาไม่แรงนะฮะลดลงอีกเล็กน้อย 1-2 องศาเซลเซียสโดยอุณหภูมิจะทรงความเย็นแบบนี้ไปจนถึงเช้าวันที่ 8 นะครับ ค่ำวันที่ 7 นะฮะแล้วก็วันที่ 8 มกราคมก็จะเริ่มสูงขึ้นนะฮะ เหตุเพราะว่าอะไรครับก็จนกระทั่งบริเวณศูนย์กลางความกดอากาศสูงนะฮะเขาก็จะเคลื่อนไปทางขวามือนะฮะแอนตี้ไซโคลนเนี่ยก็จะเคลื่อนออกจากประเทศไทยไปในวันที่ 7 ช่วงเย็นๆวันที่ 8 ไป แต่ทั้งนี้นะฮะความต่างระหว่างอุณหภูมิช่วงดึกถึงเช้ากับช่วงบ่ายถึงเย็นนั้นก็จะห่างกันมากอีกตามเคยนะครับพี่น้องด้วยปรากฏการณ์แอนตี้ไซโคลนที่ครอบประเทศเราไว้นะฮะเขาก็จะทำให้ท้องฟ้ามันใส เมฆไม่ค่อยมีแดดมันจึงแรงนะฮะ จึงมีความร้อนสูงขึ้นอย่างรวดเร็วนะฮะในช่วงบ่ายฮะเพราะแดดมันแรงโดยเฉลี่ยก็จะมากกว่าช่วงเช้าอยู่ราวๆ 10-15 องศาเซลเซียสโดยทั่วไปฉะนั้นพี่น้องต้อง ระวังรักษาสุขภาพนะฮะโดยเฉพาะพื้นที่ที่มีความต่างอุณหภูมิเช้ากับบ่ายห่างกันประมาณ 15 องศาเซลเซียสขึ้นไปนะฮะ ในขณะที่พื้นที่ภาคใต้นะฮะแม้มีลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับพี่น้องพัดด้วยผ่านด้วยกำลังปานกลางนะฮะแต่ทางลมมรสุมที่หอบความชื้นส่วนหนึ่งเขาก็ถูกดึงนะฮะ ดึงไปที่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณเกาะบอร์เนียว และก็อีกส่วนหนึ่งก็ถูกลมระดับบนที่หมุนตามเข็มนาฬิกาออกจากศูนย์กลางแอนตี้ไซโคลนนะฮะมันก็จะเป็นลมที่พาอากาศแห้งจมนั่นนะ ปกคลุมพื้นที่เอาไว้ตามลูกศรสีเหลืองจึงส่งผลให้การยกตัวตกของฝนนะครับ ในพื้นที่ภาคใต้นะฮะก็จะทำได้น้อยลงนะฮะยากลงนะฮะก็มีฝนฟ้าคะนองเป็นบางแห่งเท่านั้นนะครับฝนก็จะไม่มากนะฮะ และจากโมเดลพาความร้อนนะฮะภาพที่พี่น้องเห็นอยู่นี้นะครับ ก็เป็นคาดการณ์ปริมาณฝนตกนะฮะ24 ชั่วโมงข้างหน้าใน 7 โมงเช้าของวันนี้วันที่ 6 มกราคม ก็ไปจนถึง 7 โมงเช้าของวันพรุ่งนี้นะครับพี่น้อง 7 มกราคม เรามองกันนะครับพี่น้องก็จะเห็นว่าในวันนี้นะโมเดลให้สี ออกในแนวฟ้าๆนะมันก็คือแนวครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะฮะถึงกับจะมีฝนเล็กน้อยได้โดยทั่วไปเป็นส่วนใหญ่ก็จะเห็นอยู่ก็คือพื้นที่ภาคใต้ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไป แล้วก็ฝนหนาเม็ดหน่อยนะฮะที่กระแทกเข้ามานั่นก็ตรงบริเวณ 3-4 จังหวัดชายแดนติดกับมาเลเซียนะฮะซึ่งก็จะตกได้ ร้อยละ 30 ถึง 40 ของพื้นที่ก็บริเวณจังหวัดสงขลานะฮะปัตตานียะลา แล้วก็นราธิวาสนะฮะก็ตกได้ใน4จังหวัดนี้หนาเม็ดหน่อย ส่วนขึ้นไปเลยสงขลาขึ้นไปด้านบนนั้นก็น่าจะออกครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับพี่น้องวันนี้พื้นที่ภาคใต้นะฮะ โดยจากแบบจำลองคาดหมายอุณหภูมิในเช้าวันนี้นะครับพี่น้องอุณหภูมิในวันพรุ่งนี้ อุณหภูมินั้นจะทรงออกทรงนี้นะครับพี่น้องวันที่7ด้วยในวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับก็จะออกทรงนี้นะครับก็จะเย็นประมาณนี้ก่อนที่จะสูงขึ้น 1-2 องศาในวันที่8เป็นต้นไปนะฮะ พื้นที่ภาคเหนืออากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้านะครับแล้วก็อุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย 11-16 องศาเซลเซียสนะครับ สูงสุดช่วงบ่ายก็ 24-28 องศาเซลเซียสนะฮะก็ 10 กว่าองศานะครับห่างกัน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับภาคอีสานนะครับอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้านะครับอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ยในเช้าวันนี้ 12-16 องศาเซลเซียสนะครับ สูงสุดช่วงบ่าย 24-27 องศานะฮะก็ไม่ร้อนนะครับแต่อุณหภูมิก็ต่างกัน ภาคกลางนะอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย 16-20 องศานะครับสูงสุดช่วงบ่าย 27-32 องศาเซลเซียสนะฮะ พื้นที่กทมนะฮะกรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้ต่ำสุดเฉลี่ย 19-20 องศาเซลเซียสนะครับ วันนี้ก็ลดลงมาอีกนะครับเย็นเจี๊ยบนะครับกทม สูงสุด 32 องศานะครับวันนี้กทมเช้าบ่ายก็ต่างกัน 12 องศาเลยทีเดียวนะครับพี่น้องต้องรักษาสุขภาพ ภาคตะวันออกนะครับอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย 17-21 องศาเซลเซียสนะครับสูงสุดช่วงบ่าย 27-30 องศา ไปดูพื้นที่ภาคใต้นะครับพี่น้องภาคใต้อุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ยทั้งภาคนะฮะ 18-24 องศาเซลเซียสโดยอุณหภูมิเกณฑ์เย็นในตอนเช้า 18-21 องศานั้นจะอยู่ที่พื้นที่เดิมนะครับก็คือภาคใต้ตอนบนด้านตะวันตกในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์นะครับ สูงสุดช่วงบ่ายเฉลี่ยทั้งภาค 27-31 องศาเซลเซียสครับ สำหรับสป.ลาวนะครับอากาศหนาวนะครับหนาวถึงหนาวจัดในตอนเช้านะลาวตอนบนอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย 6-14 องศาเซลเซียส สูงสุดช่วงบ่าย 20-24 องศานะครับ และก็ลาวตอนใต้นะครับอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย 13-16 องศาเซลเซียสสูงสุดช่วงบ่าย 25-29 องศาเซลเซียสนะครับ ไปดูคลื่นลมนะครับคลื่นลมในทะเลกันนะครับพี่น้องฝั่งอ่าวไทยตอนบนและตอนล่างคลื่นสูง1เมตรนะครับสำหรับฝั่งอันดามันตอนบนคลื่นสูง1เมตร โดยที่อันดามันตอนล่างนะครับคลื่นสูงไม่เกิน1เมตรสวัสดีครับ